แล้ว
ย่างเมือไปลูกไป ให้นุ่นเอาผักขี้เหล็กนี่ลูกไป
ย่างเมือไป
ย่างเมือลูกไป
ลงยืนน่
ะ มันสิซ้อนแสงบ่เฮ้ย ซ้อนบ่
ปกติ
ไป นั่นน่ะ เอ้ย เฮ็ดให้ป้าเอาแม่นได้ ให้นุ่นเอาได้นี่แหละเนาะ
นี่ว่าหยัง
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่น้องเนเน่คือเก่า วันนี้อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย มันอยู่ต้นขี้เหล็กกว่านี้ <laughs> หาผักขี้เหล็กก่อนมาต้มมื้อแกงกินก่อน ผู้เฒ่าก็จ่มกันไปมื้อวานนี่ สูกะบ่หาผักขี้หลอกผักขี้เหล็กมาแกงกินแน่ กูอยากนะ เพิ่นว่า สิหาไสวะ มันป่งแล้วบ่ อันนี้ก็ยังบ่ค่อยป่งปานใดนุ่นเนาะ บ่ค่อยป่งปานใด ยังแบบยังอยู่ ทางตาหลานเลยนะเนาะ โอ้ยตาย
ทางตาหลาน
โทรหาเด็กๆน้อยๆนะ มาเอานำเฮ้ยไป โทรศัพท์ตัวไม้บ่นุ่น
บ่ เป็นครั้งแรกที่ถือโทรศัพท์
ไม่น่าเชื่อ แบตเบิดแม่นบ่
แม่น
ต้นผักขี้เหล็ก ว่าลุงมันสิว่า เบิ่งมันหยังได้เนาะ มีคนจับกล้องให้ เฮ้ย เทิงมันก็มีแล้วนุ่นนี่แหละ แต่เฮาจะขึ้นไปกองทางเทิงอยู่นี่นุ่น มองหน้ากัน
แบบนี้
ตอนประมาณ 4 โมง 4 โมงแล้วตอนนี้นุ่นเนาะ
แม่น
ท่งไฮ่ท่งนาหน้าแล้งน่ะ สิประมาณนี้แหละ ฮ้อนแสงก็จักบ่ ต้นขี้เหล็กเฮานี่
สูงเทิงพุ้น
เนาะ มีอยู่ได๋ ป่งกะมันป่งยังบ่ยาวปานใดดอก ป่งแบบประมาณข้อมือน้อยๆนะ ปีนนุ่นเอ้ย ปีน <laughs> จะสิเจ้า อึ๊บ อึ๊บ เอาผักขี้เหล็กแต่เอาคนน้อยๆนี่มานำน่ะ ก็สิได้อยู่บ่ลูก เออ ได้อยู่บ่ บ่ลูกหล่า มันได้อยู่บ่ ເອົາຜັກຂີ້ເຫຼັກ ແຕ່ພາຫຼານນ້ອຍມານຳ ມັນຊິໄດ້ຫຍັງມື້ນີ້ຫື ບໍ່ຢູ່.
ໄປເອົາແມ່.
ຮະ? ເຮີ້ຍ ໄປມາເອົາບໍ່? ເອົາມາເອົາກ່ອນເນາະ. ໃຊ້ລູກ ໃຊ້ເບິ່ງຫາ. ໂອ້ ລູກບໍ່ໄດ້ມາ ແຕ່ວ່າຫາຫຼານມານຳ.
ຊິເມືອສົ່ງກໍໄດ້ກັບເມືອຫອບອີກ ກັບມາອີກຕິ.
ໂອ້ຍ ປາຍເນາະ ມາເນາະ. ໂທຫາໄອ້ປາຍກ່ອນເດີ ຊະເດີ. ປີນນູ້ນເດ້ ປີນ. <laughs> ຫາໄດ້ພັນຮູບມັນດອກ ມື້ໜຶ່ງໄດ້ອຸ້ມຫຼານ. ປ້າລຸງວ່າ ໂອ້ຍ ແມ່ນຜັກຂີ້ເຫຼັກ ເອົາຫຼານມານຳ ແມ່ນໄຫ້ມານຳເດ້. ແມ່ເພິ່ນກໍຢາກລ້າງຂວດນົມ ຂວດນົມໂລດ ໃຫ້ແມ່ ໃຫ້ມານຳແມ່ກໍໄດ້. ຫາກິນຍາກໄດ້ຜັກອັນນີ້ກໍໄດ້ ແມ່ຊິກິນງ່າຍໆ ກິນງ່າຍໆໄດ້. ວ່າຫຍັງ ຕົ້ນເພິ່ນ ອັນຫຍັງ ເພິ່ນຕັດຕົ້ນມັນ ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີ ຕັດຕົ້ນມັນແລ້ວກໍລົງເຕົາ. ແມ່ ປູກເອົາ ປູກເອົາເພື່ອຊິໄດ້ກິນບັດນີ້ນະ. ເອີ ໃຫ້ລູກໃສ ໃຫ້ລູກລະ ຫຶ ໄດ້ຢູ່ລົງບໍ່ ໄດ້ຢູ່ລົງຍ່າງບໍ່? ອຶບ ອຶບ ຫຶ ໄອ ຄົນສວຍເຮົາ ຫຶ ໃຫ້ຄົນສວຍເຮົາຊິພາໄປທາງໃດບັດນີ້? ນູ້ນເດ້ ເບິ່ງແດ່ນູ້ນ. ພຸ້ນ ຕົວຊ່ວຍເຮົາມາແລ້ວບັດນີ້ ໃຫ້ສາວໆປີນຕົ້ນນີ້ແລ້ວບັດນີ້.
ยังไม่ได้สามีเลยนะ ตกมาทำไงเนี่ย
เคยก็อย่าตกสิลูก
แม่ แม่
ไป
กกเดียวกันสิ มันมีกี่กกนั่นน่ะ
มีกี่กก
ต่อตาแล้ว อย่างนี้มีถุงเดียว
แต่ทอดเนาะ ทอดแสง
ໃສ່ຍອດຂີ້ເຫຼັກເດ້
ຍອດນ້ອຍໆນະເບິ່ງນີ້
ກວ່າຊິໄດ້ ໂອ້
ມັນຢູ່ເທິງມັນ
ຕົ້ນນະ ຕົ້ນນະ
ໄປຕົ້ນນັ້ນໄປ
ນີ້ໆ ຕົວນີ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ບໍ່ຕ້ອງໄປໃສ່ໄກ ໃຊ້ຊີວິດເໝືອນແກ້ວມາກເລີຍ.
ตากระเดี่ยม
อันลานนี่ก็จะขี่รถนำแน่ โอ้ย อยากมาหยัง ว่าอยากขี่รถได้คนอันนี้น่ะ ได้ บ่มีอันนี้เนาะ มันบ่มีเด้
ผู้ต้นผู้ใดเฮาพอเห็นอยู่
ต้นนั้นไป
สะท้อนแสงเหรอ
น้อยๆ พอแกงเนาะมัน เดี๋ยวเสียแต่ละยอดนะ
อยากนอนแหละ คนน้อยๆ อยากนอนแหละ
ตาแดงนะ พอแกงไว้แล้ว
<laughs> ระวังเหยียบหนามเด้อ
บ่แซ่บแม่ติ
ว้าย
กว่าจะได้มาลำบากนะ
ใส่ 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 ใส่
ต้องขึ้นเหรอ มันขึ้นมันก็บ่เป็นตาขึ้น มันบ่มี
ยังป่งบ่หลายเนาะ
ครับ เอาแบบเค็มห้ำหน่อยนึงเลย
2-3 ทิศ
ไสรถเจ้าอยู่ไสลูก รถเจ้าอยู่ไส รถเจ้าอยู่ไส
นี่อ่ะ เออ เจ็บ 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 นั่น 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 นั่น
<laughs>
ขามันเอง
นี่เห็นวิชาจับกล้องให้หมด
มืดแท้
เอ้า นิดหน่อยกะ ไม่ทิ้งนะ
<laughs> ของกินหายาก
ฉันไม่ทอดทิ้งเธอ
คันเป็นยอด คันเป็นยอดชนิดละพอดีได้
เนี่ยยังเป็นเบี้ยเนี่ย มันต้องขึ้นเนาะข้างบนมันปะ ข้างบนมันก็บ่มี
น่ะมีอยู่น่ะ
มันมาดูอันนั้น
สูง
อยู่เดียวแล้วป่ะนี่ มันบ่พอสิได้
เป็นคน คนละงา
ขึ้นงานี้ ฉันก็ขึ้นอย่างนี้
สอนเป็นเนาะ สิเจ้าเนาะ
ขึ้นงานี้เหรอ ก็งานี้มันก็เหมาะกับเธอ งานี้ฉันใส่กางเกง ฉันขึ้นงานี้มันสูงกว่า
เธอ มันเจ็บกกลิ้นนี่ไง ฮะ
ไม่เจ็บ มันดึงแล้วอะ
ดึงแล้ว <laughs> โอ้ย จะเป็นสู
มันดึง
โอ้ย ผักขี้เหล็กลุงเฮิมก็มักแล้ว ผักขี้เหล็กนี่กะ เรื่องขี้ๆ แล้วมักก็ลุงเฮิมนี่ แนวขี้ๆ แล้วมักคือช่างนี่
ดูนะ ฉันจะหาคอนเทนต์ให้เอื้อยฉัน
จัง
อย่านะ
ขี้เหล็กขี้เพี้ยลุงเฮิมมักก็เนาะลูกเนาะ แม่นบ่ลูกบ่ ເອັບ ເອີຍ ຫຼານກໍໄດ້
ขี้เด็ก ขี้เด็ก
ຂີ້ເດັກ ຂີ້ເດັກ.
ฉันก็เป็นลิงตั้งแต่เกิดด้วย
ลิงตั้งแต่เกิดด้วย
น้อยฉันก็ปีนเก่ง
มันมีอยู่บ่ล่ะ
มันมีอยู่ ยอดน้อยๆ อ่ะ
เออ ยอดน้อยๆ อะแหละ
ขึ้นยังไงวะ
เออ เห็นมันขึ้นนะเมื่อกี้
ขึ้นเมื่อไหร่เด้
สาวๆ ปีนอะ ของผู้เฒ่าปีน
อย่ามีแตนกับบ้งก็แล้วกัน
บ้งยังบ่มีดอกบ้ง
โหลด โหลดได้โดด
แต่เมื่อเป็นย่านสมบง
ว่าจะว่ารถแตนเจ็บไปตาย
เจ็บพยาบ้งแต่ย่านดีกว่า
<laughs> บ่ ระวังแตนกับอันบกอันหยังนะ บ่สักอย่างบ่
เอาสักอย่างรถแตนกูเอารถตกแย่
แตนว่ามิ่งอยู่ได้แตนกะ โอ้ อย่าเด้อ ถึกอันแตนโตแบบนั้นนั่น
แตนเนี่ยมันยังว่าแตน
แตนหน้า
เจ็บนะ เออ
แตนหน้านาได้อยู่ที่ทะเลเนี่ยมัน
มาที่ถุงยางนะ
ไม่เห็นออกคำมาจม
เอ้า ยังละ ในหลานสาวกับมึงเนี่ยนะ อยากไปอะไรมึงเนี่ย ขี่รถได้คนอันนี้นะ ไม่ได้ลูก ไม่เกาะแข้งเกาะขาแล้วล่ะ คิดผิดแล้ว สาวยูริมานำนี่
คิดถึงแม่ขึ้นมา
<laughs>
น้ำตาก็ได้
โอ้ย ลูกหลา ไปย่าง เฮาย่างไปเบิ่งกกนั่นปะ บ่ไปนะนี่นะ สิดึงป้าไปอย่างเดียวได้เดี๋ยวนี้ ป้าขี่รถอย่างเดียวได้ ไปไสลูก ไปไส อีหล่าสิไปไส น่าไปขี่รถบ่ อ๋อ ขี่ใส่รถพุ้น โอ้ยเนาะ มา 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 ป้า อันนี้กันแป๊บนึง
จะลงยังไงอะ
เจ้าสาวขึ้นต้นไม้ ปีนหาแนวขี้ๆ มากินบ่
ขี้อยู่สูงๆ นี่
สูงกันแล้ว
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วเนี่ย
เบิ่งต้นนี่
ของกูมันก็มดแดง
เออ แม่น ต้องแกงใส่ไข่มดแดงเนาะ ต้นนี้นะ นุ่นหลายอยู่นุ่น ต้นนี้
เอาลงไง ลงเลยไหมเนี่ย
ขึ้นได้บ่เฮ้ย มัดก็โยนลงมาเลย
ไม่ใช่คนนะลงอ่ะ
<laughs>
อุ้ย ลงไงอ่ะ
เสียงรถบ่เฮ้ย รถทำบิดอยู่บ่นุ่น บิดอยู่มั้งเนาะ เสียงรถนะ
บิดอยู่
บิดบ่ มัง
ดูจากไหนได้บัดนี้
อย่าไรเฮ้ย อย่าไร
หุ้มตรงนี้แยะ อียู่นางหัวแยะ เมื่อชีวิตสงบสุขเกินไป
ต้องหาที่ตื่นเต้นบ่
ใช่แล้ว
ว้าว ตรงนี้เนาะ
บ่ติดบ่
ไม่ติด
อ้าว จะเปิดได้บ่ เปิดใหม่ เปิดใหม่ แต่แมวแมววัด
ผิดคาด ลืมขาค้ำขึ้น
โอ้ยเนาะ เมื่อยนำเด้
ผิดคาดแล้ว
สาวเอ้ย มาเหยียบอันนั้นซะ ยังเหยียบน้ำซะ เพราะชีอยู่เมื่อยดีแล้ว
มันเอาของเอื้อยขึ้นไปเลยนะ
เอาต้นนี้ต่อ จะเอาได้อยู่บ่ มันคือเพียวๆ แท้ต้นมันนะ
เอาของเอื้อยขึ้นไปเลย
จะขึ้นได้บ่เอ่ย เอาไป ไปตายอยู่บ่
ขึ้นบ่ได้นะ
เนาะ
ขึ้นได้ลงบ่ได้
<laughs> ขึ้นได้ลงบ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
เป็นขี้แงน
ถุงอ่ะ ถุงอ่ะจะตกแล้ว ค่อยจะตก
ได้มันลงมาเถอะ
โอ้ย ได้ขึ้นมาก็ต้องเอากันสิ มา ถุงมา ถุงมา
เออ เอ้ย
เตรียมสตาร์ทรถไว้รอเลย
เฮาเตรียมพร้อมอยู่ กุญแจก็เสียบไว้รอเลย
เตรียมได้บ่
สุขศาลายังบ่ปิดดอกซ้ำ
ศาลาว่าเท่านะ ปิดแล้ว
เหรอ
ปิดได้ 5-4 โมงพุ้น
สักยามหายได้เหรอนี่
เหี่ยวก่อนนะบ่
เฮาปวดพอดีเลย เฮาปวดเลยตอนนี้กะ
ว้าว
เตรียมพร้อมอยู่
ว้าว
กระตุกน้ำก็เอามาอยู่
เออ พอดีเลยติ คือแบบว่าตกแบบต้นไม้แอกส่วนมากเขาจะเอาให้เยี่ยว เอาเยี่ยวให้กินก่อนเด้
เออ กลับมาได้
แม่น
แซ่บเฉย
แซ่บเฉย
เด็กกี้เห็น
ขับกินแล้วบ่ได้ฮู้รสชาติว่าเป็นเยี่ยวเลย
แม่น
มันตกมันมึนเด้ บัดฮู้รส ว้าว
เห็น
ตายเพิ่นเหี่ยวนี่เอง
เห็นบิ๊กนะ อันว่าอันตะกี้ตกอันหยังวะ ตกรถไถ แบบว่ามันบัดนะเด้ เอ็กลงรถเงียบเลยบ่มาเลยเหรอ จักไผได้เหี่ยวให้กินรถกลับมาเฉย
ถ้าผู้บ่าวเห็นแบบนี้ฉันอายมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะอายเฮ็ดหยัง ยังภูมิใจเต้
เขาเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงแกร่ง เขาไม่กล้าเอา
เออ ตอนอยู่เขาแก้น้ำบ่ได้ ตอนอยู่พี้เลย ทั้งสั่งผ้าข้าว แบกสอบข้าว แบกตุกน้ำ
เป็นได้เบิด
เออ หายากเด้อ
เฮาต้องมีมันย่างเฮาแล้วทั้งว่า
เขาไม่หลงเราใช่ไหม
แม่น
เราต้องเป็นแบบคือเหลี่ยมเสา
<laughs> มันต้องมีเหลี่ยมบ่
แม่น
บ่ได้เปื้อนบัดนึงนี่ดอกค่ะ
นี่ถิ่มลงมาแล้ว
เอาให้คุ้มสิ
ເຮົາຮູ້ສຶກບາດສຽວໄດ້ແປັບໜຶ່ງ. ໄປ.
นี่ว่าฉันทำเงินเหี่ย
ບໍ່
นี่สงสัยที่จะเห็นนะ
เงินเท่าไหร่
บ่ฮู้อะ ประมาณ 10 กว่าพัน
เข้าห้องน้ำบ่
ตอนเข้าห้องน้ำไม่เห็น
มันขึ้นบ่ซะ
น่าจะ
เอ้า มันยังบัดมาหาขี้ขีดเงินเหี่ย เอาตายคักแล้วบัด
ຊື້ເດ້.
มาซื้อเอาบ่
ซื้อเอาได้นี่
ต้องจ่าย
ของฟรีไม่มีในโลก
มานี่สิ
ก่อน
มาเสี่ยงชีวิตเอาพร้อมบ่
ແມ່ນ.
มีอยู่นะ
ນີ້ເດ້. ເອົ້າ ຕົກເລີຍ.
ง่วงนอนนะจ๊ะ ต้นนี้เวลาเทต้องระมัดระวังนะ อย่าให้เหี่ยแม้แต่ยอดหนึ่ง
ໂອ້ ຍອດໃຫຍ່ແທ້ຕົ້ນ. ເຂົາເຈົ້າໄດ້ ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໄປກິນເອງແຫຼະ. ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ນະ ທາງເທິງນະ.
ໄດ້ບໍ່? ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ຂຶ້ນເອົາ ມັນຂຶ້ນຍາກນີ້. ແອບແອບມາຫຼັບເສີຍ. ເອີ ເພິ່ນຢາກນອນເອງຊັ້ນເນາະ ຊີ້ເອເອຢູ່ ຊີ້ຢາກເມືອໄດ໋ ຫຼັບແລ້ວ.
ຄິດຮອດຫ້ອງ ຄິດຮອດແພເນົ່າແລ້ວ.
ຖາມວ່າຢູ່ ມັນຫາເອົາໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າແບບວ່າແມ່ຈະໄປໃສກໍພໍເອົາໄດ້ຢູ່ ມັນບໍ່ໄດ້ນັ້ນປານໃດ ແບບມັນບໍ່ເຫັນແມ່ ມັນກໍຢູ່ນຳເຮົາ ມັນກໍບໍ່ໄຫ້ດອກ ມັນແຕ່ວ່າແອວຊື່ໆແຫຼະ. ອີ ອີ ອີມາ ເອົາເຮີ້ຍ ເອົາວົນໝ່ອງເກົ່າຢູ່ເຮີ້ຍ.
ອ້າວ ແມ່ຕູ້ລາວໄປໃສນະ?
ແມ່ຕູ້ລາວວົນໄປວົນມາໄດ້ນະ.
ນາລາວຢູ່ພີ້ບໍ່ຊະ?
ແມ່ນ.
ຢູ່ຕົວໃດນາລາວ?
ຖາມໄປອີກພຸ້ນ.
น่าแปลกใจจริงๆ
ຫື?
ก็อยู่แต่แถวนี้ เงินคือบ่เห็นเนาะ
ເງິນເຫ່ຍບໍ່?
ບອກຢູ່ຊື້ເອົາຫຍັງວະ?
ຫຼາຍເຕີບບໍ່ ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງເດີ້.
ຫຼາຍຢູ່.
ເຕີບຢູ່ນັ້ນແຫຼະ ແບບບໍ່ຕ້ອງເດັດຫຍັງອອກເລີຍນະ.
ໝອກບາດໜຶ່ງ.
ຕົ້ມໆແລ້ວກະ
ໄດ້ເລີຍ.
ສອງນ້ຳພໍ.
ຍອດນີ້ນ້ອຍ. ຢູ່ໄທເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍນ້ຳໜັກ.
ຫຼັບແລ້ວ ດີດີຫຼັບແລ້ວ.
ດີດີຫຼັບ.
ເກືອບເລີຍ. ແລ້ວບັດນີ້ <laughs> ວ່າຍັງຢູ່ອັນປ່າຜັກຂີ້ເຫຼັກຢູ່. ແອບໄປແອບມາຫຼັບຊ້ຳ.
ດັງຕິດຢູ່.
ດັງຕິດຢູ່ນ່ະ. ຕອນເພິ່ນ
ຮ້ອນແນ່ເນາະ ເປີດພັດລົມໃສ່.
ອີອີໄດ້ຫຍັງມານະ ອີຈົນຫຼັບ.
ໃນຫ້ອງເພິ່ນນີ້ ຍັງໄດ້ເປີດແອຢູ່. ບໍ່ຄືຄິດທີ່ເພິ່ນເນາະ ຊິສະໄຕລ໌ໄປດຽວກໍເວວແຫຼະ. ໄປທາງໃດກໍເຂົາທາງໃດ ໄປເມືອໄປ.
ຂີ່ລົດໄດ້.
ເມືອໄດ້ແລ້ວ.
ຂີ່ລົດໄດ້ຈ້າ. ຊິດຶງແຕ່ປ້າໄປໃສ່ລົດນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ນະ.
ເຫັນຂ້ອຍຢູ່ບໍ່? ເຫັນຢູ່ບໍ່? ກ້ອງບໍ່ທັນເພິ່ນຊິເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຂ້ອຍຢູ່ວ່າຕິ.
ຫາຄົນຫາເຈົ້າ.
ໃຫ້ບິວໃຊ່
ນອນໃນຫ້ອງ.
ເນ່ເອີຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງເດ້ລູກ. ສະບາຍດີກັບລູກມື ສະບາຍດີຊິລະຫວາ.
ມື້ນີ້ວ່າຊິເມືອລ້າງຕູ້ລົດ ຊັກຜ້າສີ່ຮອບຫ້າຮອບລົດ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສຈ້ະ.
ຜ້າຫຼາຍນະເພິ່ນ ວ່າຊັກຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ຂາຍເຄື່ອງຊ່ອຍເອື້ອຍເດີ້.
ເປີດຮ້ານເນາະ.
ເປີດຮ້ານເດີ້. ເອົາໄວ້ຈະເປັນຫຍັງ?
ຢາກເຂົ້າ.
ຫິວເຂົ້າເພິ່ນສັ່ນ.
ໃຊ້ນ້ຳຈິ້ມຫາຊິແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ເອົາແນວມັນໜີບເອົາເດ້. ເອີ ອັນແນວມັນໜີບເອົາຢູ່.
ເປັນຕາຊັງເນາະ.
ເປັນຕາຊັງບໍ່ທັນໄດ້ໜ້ອຍ ໃຫຍ່ມາແລ້ວບໍ່ເປັນຕາຊັງ.
ເປັນຖຽງເຮົາບໍ່?
ຖຽງເຮົາແວະແວະ. ທັງຄົບແຂກຄົບປາດ ນ້ຳຖຽງບໍ່ແພ້ເຂົາແລ້ວບັດນີ້.
ພີ່ເປວກັບປ້ານີ້ ປ້າທັນຕະຫຼອດເລີຍພີ່ເປວນະ. ຮູ້ວ່າເລີຍ ໃຫ້ດູ ຫອມແກ້ມ ຫອມແກ້ມດິ ຫອມແກ້ມນ້ອງນີ້ ຫອມແພງນ້ອງບໍ່? ຫອມຢູ່.
ລາວເພິ່ນແພງກັນ ລາວເພິ່ນຫຍຸມຫົວ ເຮົາຫຍຸມຫົວກັນໄດ້ມື້ນີ້ນະ.
ຕອນຖືກກັນກໍຖືກກັນ ຕອນຮ້າຍກັນຮ້າຍກັນ.
ແມ່ນ.
ວັນຈັນກັບວັນຈັນ.
ວັນຈັນ ວັນຈັນເກີດວັນດຽວກັນ.
ພໍຊິຖືກກໍບໍ່ຖືກໄດ້ ພໍຊິຖືກກໍ
ກ່ຽວເນາະ ເດັກນ້ອຍກໍຕ້ອງຍາດກັນ.
ຍາດຂອງຫຼິ້ນກັນໄດ້.
ເອີ ກ່ຽວກັບວັນລະ.
ຖ້າໝໍນີ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຮູ້ເລື່ອງກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຄືອີເບວກັບເນເນ່ເດ້ ບໍ່ໄປຕີກັນ ເພາະວ່າເພິ່ນຮູ້ເລື່ອງກັນເດ້.
ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງນະ ຂອງນັ້ນຄືກັນແຫຼະ ຖ້າຂອງໃຫ້ກັນແລ້ວ ນັ້ນກໍໄດ້ <laughs> ເອົາໄວ້ແຫຼະເດັກນ້ອຍ.
ມັນມີຄົວ ມັນເຮັດຫຍັງນະ ມັນຢູ່ຫັ້ນ
ເພິ່ນຄົວລະ.
ວ້າວ ເອົາ
ສະບາຍດີ ມີພັນຄົນກິນມັນ.
ດູມືฉัນ ດູມື.
ມືເປັນຫຼັກຕັນ. ເອົາວ່າงั้ນ.
ໃຊ່.
ກິນແຕ່ມັນກ່ອນ.
ຜັກຍໍເບິດ
ໄປ ສາດຄືມາປູອະ.
ປູຫຍັງອະ?
ເອົ້າ ມັນ
ໜັງພົມເລີຍເດ້.
ໜັງພົມ.
เธอจะถูใช่ไหม หนังพรม เธอจะซักใช่ไหม มันกระปุ้นนะหนู แต่มันเหนียว
ໜັງພົມເນາະ ວ່າຊັ້ນ ໜັງພົມ.
ມັນเหนียวเด้
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ອາຍ.
ไปลองครอบครัวสามด้วย
ສຸດໃຈ ມີຂອງດີຕ້ອງໂຊ.
ຕ້ອງໄດ້ຍິນ ດຽວມາເທີ
ฉันຫງອກຢູ່ນະ
ແລ້ວນ້ອຍໃຈນີ້ ນ້ອຍໃຈລູກລາວຫຼາຍ ລູກລາວບໍ່ນອນເທື່ອ.
ເອົາມາເດີ.
ເອົາພວກມາໃຫ້ແລ້ວ ບໍ່ເອົາ ຊອດຂຶ້ນນະ ພໍກັບປຸ້ນ.
ນີ້ບໍ່ແມ່ເວົ້າ ແມ່ເວົ້ານ້ອຍໃຈ.
ກິນກັນນະ ໂອ້ ປຸ້ນພັນກັບປຸ້ນ.
ເອົານ້ຳປາເດີ.
ເອົາ ຕ້ອງມາໃກ້ແລ້ວ. ເອົາໄວ້ນັ່ງລູກ ໄປປ່ອຍເອົາ
ໄປນັ່ງ ຜັກຂີ້ພັນແຫຼະ ໄມ່ຢາກໄປແລ້ວ ກົວເຂົາວ່ານີ້ເພິ່ນກິນອາໄສ ຂີ້ພັນແຫຼະ.
ເນີ້ຍ ສູ້ຄ່ະ.
ໄປຊື້ມາຢູ່ນະເບິ່ງ.
ເປັນໄໝຜັກອະ?
ຊື້ມາຢູ່ແລ້ວ.
ບໍ່ ຫວານ ເຮັດຄືໜ້າເດີ້
ມັນກິນສະບາຍເລີຍນະ
ເອົາຜັກໃສ່ ເອົາຜັກໃສ່ບາດນີ້ ບໍ່ອີກເທື່ອແລ້ວ. ເອົາບ່ວງໄວ້ ເອົາຖ້ວຍໄປ ຖ້ວຍໄປ ຖ້ວຍໄປ ຖ້ວຍ
ປາກໄດ້ບໍ່ເດ
ຮະ ບໍ່ໃຊ່ ເອົາໄປເລີຍບໍ່
ເຂົ້າ ເທແລ້ວພັກອອກ
ເຂົ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງຢູ່
มีแต่ทำไปก่อนนะลูก
มีโทรศัพท์มา
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกิน ทำไมเธอไม่กิน
มันมีอะไรให้กินแล้ว
เอ้า ข้าวเปียกอะ
โอเค เดี๋ยวน้ำปลาลุงเลย ตั้งแต่ขออนุญาตปิดคลิปก่อน กินข้าวกินน้ำก่อน แม่น ພົບກັນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ສະບາຍດີເດີ້
ເຈົ້າສາວຂາຍໝໍ້ໄວ້
ດີເດີ້.
ເຈົ້າສາວຂາຍໝໍ້.